สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่จะมาทดสอบนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นชุดอุปกรณ์ที่ผมได้รับมาเร็วๆนี้แหละนะครับ คันเบ็ดนี้ได้รับมาเมื่อเช้านี้เลยนะครับ รอกนี้ได้รับมาเมื่อสัก สามสี่ วันที่แล้วนะครับ ผมทำคลิปแกะกล่องไปนะครับ เป็นรอกเบอร์ หนึ่งพัน ของ sougayilang นะครับ ชื่อรุ่น XN หนึ่งพัน นะฮะ ก็เป็นรอกที่ค่อนข้างเล็กนะครับ จริงๆมันเป็นรอก หนึ่งพัน ที่ขนาดเล็กประมาณสักเบอร์ ห้าร้อย หรือว่าเบอร์ แปดร้อย ไม่เกินกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสำหรับรอกสำหรับตีเหยื่อปลอมที่ผมวันนี้จะมาทดลองกันนะครับ แล้วก็คันเบ็ดเนี่ยเป็น sougayilang เหมือนกันนะครับ เป็นคัน spinning นะฮะ ความยาว หก ฟุตนะครับ power เป็น UL นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เมื่อเช้าผมลองมาประกบดูเนี่ย จะสังเกตว่าตัว reel seat เนี่ยนะครับ มันจะยังไม่กระชับเท่าที่ควรนะครับ สาเหตุเพราะว่ารอกตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเล็กมากนะครับ แม้ว่า reel seat เราจะหมุน หมุนสุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยกระชับนะครับ ขึ้นเคลื่อนหน่อยนะครับ ก็ผมยังไม่ไปแก้ไขดัดแปลงอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้แบบเดิมๆดูก่อนนะครับ วันนี้ก็คงต้องลองใช้แบบระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาใช้ร่วมกันซะทีเดียวนะครับ แต่ก็เป็นคัน UL นะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของผมก็คือใส่ N เล็กนะฮะ N เป็น N หกปอนด์นะครับ แล้วก็ใช้สำหรับมาตีเหยื่อปลอมนะฮะ เหยื่อปลอมวันนี้จะใช้เป็นเหยื่อปลั๊กไซส์เล็กนะครับ เนี่ยฮะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่ กรัมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมใช้กับอุปกรณ์ที่เป็น spinning ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคัน สองจุดหนึ่ง นะฮะ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ใส่ N หก ปอนด์หรือว่า แปด ปอนด์โดยประมาณเนี่ย กับรอกอีก อีกชุดหนึ่งนะครับ จะตีได้ไม่ค่อยไกลนะครับ สำหรับตัวเหยื่อน้ำหนักเบานะครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าลองเปลี่ยนมาใช้เป็นคัน UL นะครับ ซึ่งปลายจะค่อนข้างสะบัดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้จะทำงานออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ ตีแล้วอาจจะน้ำหนักมันอาจจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองตีระยะใกล้ๆดูก่อน โอเคฮะ ก็ใช้ลักษณะการดีดเหยื่อนะครับ คือคันมันค่อนข้างที่จะอ่อนอยู่แล้วนะครับ เป็น UL นะครับ สายหน้านี่ผมใส่เป็น สายเอ็น ยี่สิบปอนด์นะฮะ เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเจอปลาประเภท ฟันแบบแหลมๆคมๆนะฮะพวกปลาช่อนหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะกัดเอ็นขาดนะฮะ เพราะว่าสายหลักมันเป็นสายหกปอนด์เท่านั้นเอง เซนส์จะค่อนข้าง ดีนะครับ ปลายคันเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนะฮะเป็นคัน UL นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่า ปลา ที่บ่อนี้เนี่ย มีเป็นพวกเปคูนะครับหลักๆนะครับที่มันเป็นพวกปลาล่าเหยื่อ วันนี้คงยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่า ถือเป็นการทดสอบตัวคันแล้วก็ ตัวรอกไปด้วยนะครับแล้วก็ ลองดูว่า อุปกรณ์มันตอบสนองได้ดีแค่ไหน ก็ถือว่าได้ระยะที่ดีนะครับ ดูด้วยสายตาก็ประมาณสักสามสิบเมตรนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้หวดเต็มที่นะครับ จากเดิมปกติ นะครับปกตินี่ ถ้าเป็นเหยื่อน้ำหนักประมาณสัก สามสี่ กรัมเนี่ย คันสอง สองเมตรนะฮะหรือเจ็ดฟุตเนี่ย มันตีได้แล้ว ระยะจะไม่ค่อยไกลนะครับแม้ว่าจะออกแรงแล้วนะครับได้เต็มที่ก็ยักยี่สิบกว่าเมตรนะฮะ อันนี้ก็ดูไกลขึ้นนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่า แต่ติดอย่างนี้น่าจะชาร์จเหยื่อนะครับ เดี๋ยวขอ มันมันไม่ได้ออกซะทีเดียวคงไม่ได้ไปติดหางติดอะไรนะครับ โอ้ ยังดึงได้นะครับ เดี๋ยวให้มัน ให้มันไอ้นี่สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เราใช้อุปกรณ์ชุดเล็กนะครับแล้วก็ โอ้ อืมเนี่ยนะครับปัญหาคือ รอกเนี่ย reel seat มันเล็กนะครับ reel seat มันเล็กมากนะครับผม หมุนแล้วมันจะค่อนข้างที่จะคลอนนะฮะ แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือมันไม่กระชับกับ ไม่กระชับกับตัวคันนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องเล่นแบบ ใช้เวลากับมันหน่อย เอาละฮะ เนี่ยครับพอพอเวลาจะกรอกลับเนี่ยเห็นไหมฮะว่ารอกเนี่ยมันจะเริ่มคลอนนะครับ สาเหตุเพราะว่า มันไม่กระชับกับตัว reel seat นะครับ ตอนนี้เลย ต้อง ให้มันเหนื่อยสักนิดนะครับ วันนี้เราใช้อุปกรณ์เล็กมากนะครับคัน UL แล้วก็ N แปดปอนด์เออ N N เป็นหกปอนด์นะครับ เบาหลุดหรือเปล่า หรือว่าหลุดไปละ หลุดนะครับหลุดจริงๆด้วยนะครับ น่าจะขาด เดาว่าขาดนะครับ เบาเลย อ๋อไม่ขาดนะครับ แต่แสดงว่าติดไม่แน่นนะครับ เอาใหม่ฮะ เดี๋ยวคงต้องยึด ยึดขาลอกให้แน่นกว่านี้นะครับ เวลากรอจะได้มั่นใจกว่านี้หน่อย ติดปลา อะไรเนี่ยมองไม่ออก ไม่ดิ้นเลย อ่าโอเค ปลาบูหรือปลาอะไร ไม่น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเอาสวิงก่อน สวิงอยู่ห่างตัวไปหน่อยนะครับ จริงๆดูแล้วมันไม่ค่อยดิ้นนะครับเดี๋ยวจับตรงหลีดก็น่าจะเอาขึ้นได้ฮะ โอเค ปลาอะไรครับเนี่ย อืมตัวเล็กนะครับผอมๆฮะ ก็เมื่อกี้ได้ไปตัวแรกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวเดียวของวันนี้แหละครับนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก ห้าโมง ห้าโมงเย็นโดยประมาณนะครับ ผมมาตั้งแต่ประมาณยังไม่บ่ายนะครับประมาณเที่ยงกว่าๆมีปลาเข้ามาชาร์จหนึ่งไม้ นะครับ แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ย เนื่องจากรอกเนี่ยนะครับเนี่ยให้สังเกตว่าตอนนี้ผมจะใช้กระดาษหนุนเอาไว้นะครับ ยัดให้มันแน่นนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเนื่องจากขารอกมันสั้นมากนะครับ เวลาประกอบเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะคลอนคลอนนะครับ ไม้แรกหลุดก็เพราะว่า มัน ตอนนั้นเรา คิดว่าลองตีไปก่อนนะครับ กะว่าวันนี้แค่มาตีเล่นๆนะครับมาตีเหยื่อเล่นๆนะครับลองเหยื่อเบานะครับ กับคัน UL แล้วก็รอกเล็กนะครับ ก็ปรากฏว่าปลามันชาร์จนะครับแล้วก็ พอจะสู้เนี่ยผมไม่ได้วัดย้ำแล้วนะครับมันก็ สุดท้ายก็หลุดไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบนะเงียบยาวมาเลยครับ จนกระทั่ง ผมเปลี่ยนเหยื่อมาเป็นปลั๊กตัวแดงตัวนี้นะครับ ก็ มีปลา มาชาร์จตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะผมไม่แน่ใจว่าใช่ปลาบูหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับประมาณ ห้าหก ขีด นะตอนหลังก็ปล่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องกลับแล้วนะครับ เปลี่ยนเหยื่อไปประมาณ น่าจะมี เจ็ดแปด แบบนะครับเหยื่อเบาๆนะครับ ประมาณ สามสี่ กรัมนะครับ เพราะว่าเราต้องการจะทดสอบว่า คัน UL มันตีเหยื่อเบาออกได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับตีออกไปเนี่ย จังหวะดีๆก็ได้สัก สามสิบ สามสิบ กว่าเมตรนะครับ กะด้วยสายตานะครับ ก็เดี๋ยวลากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวผมคงจะมาทดสอบ คัน bait casting ที่เป็น UL อีกอันนะครับ ก็ วันนี้ลองชุด spinning UL ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ